เฒ่าอยู่เกะอยู่มันอยู่ยืนเด้อ
อ๋อนี่กำลังผูกแขนเนาะ
เจ็บแต่นั่นบ่เจ็บแต่ ติ่งนี่บ่
กระติ่งที่อยู่กระพุบกระพุบได้
เจ็บโปรตีน
อ่านั่นนั่นเขาเลย
เล็บปีออกน้ำเพื่อนเราอะไร
ล้ม เพื่อนพ่อบัวเนี่ยแหละ
เออในใจหัวนะบ่
ไอ้เข้ามาหลายคน ร้อน
ฮะเออนี่แหละ
อ๋อ
สอนกว่ามันงามแล้ว
งามยามดีมา
เรามาเยี่ยมมายามถามเบ้าได้มาเสีย
เต้าพ่อแม่
ลูกเต้า
ไว้ น้ำเต้าเราไก่น้ำลาบาสีให้ลูกให้เต้าให้อยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพเอาหัน
เต้าก่อนวันนอน ปีใหม่เข้าสุขปีใหม่มา
เอ
แต่นี้ต่อไปปีใหม่ก็มีแต่โชคแต่ชัย
อเจ็บจะได้ใครจะได้ให้มีอายุ ตั้งแต่นี้เนื้อให้ได้ผมรวยให้อยู่เท่าอยู่แก่อยู่มันอยู่
กันลำกันรวยลูกหลานเด้อ
อ่าน
เนื้อ
ปีใหม่
อะไรก็ได้เออ
เอ อผู้
ไม่มีแต่สุขแต่มานแต่ร่ำแต่รวย
ลูกผู้ชายกับผู้ที่
เฮ็ดอะไรให้ได้แต่อะไรมีเป็น
ไปเป็น
สุขกายสุขใจ
เศรษฐีน้ำให้กินให้ทาน
เจ้าเป็นนายเป็นทหารก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้
เอ อให้อยู่เท่าอยู่แก่อยู่มันอยู่เด้อ
อ
ไม่เจอน้ำลูกน้ำหลานน้องส
สา
จ้า
อ่า
เอาสู้
ร่ำรวยร่ำรวย เอาเข้าซื้อมือลูกได้ไหมยกเข้ามาเออ
กวดกวดเขา ปีใหม่ฟ้าใหม่ เอามาเสียมาไว้
ปีเก่าซะอะไรจบดีนะ
มีแห่งเจ็บจะได้ใคร
เอาได้มีแต่
สุขกายสบายใจ สุขภาพแข็งแรงมันยืนมันยืนร่ำรวย เข้าชื่อเลย โอ้เข้า ให้ก่อนก่อนเข้าเจ้าเลี้ยงเข้ามา
เป็นนักข่าวเลยจับกงสู้ให้อายเพิ่นโอ้ยบ่ได้
กินตับบอกได้กินไส้บอกจังฟัง
เส้นน้ำตา
ลูกผู้ชายยังให้เก่งเด้
โอ้เดี๋ยวเลย
โอ้บ่ได้บ่ได้ อ่า เดี๋ยวเช็ดน้ำตากันใจอึกอึกเศร้าเศร้า
ปีใหม่ก็ได้แต่โชคแต่ชัย
อย่าลืมนะผู้อวยพรสิบล้าน
หาเงินหาคำก็ให้มันโชคมันหมานมันร่ำมันรวยได้ลูกเอ้ยแต่นี้ต่อไปก็ได้ปีใหม่จะโชคแต่ชัย
เอิ้นกับบ่ยอม
เร็ว ร้องเพลงไหล
แม่น คนคือคนที่ฉัน เออเนาะ โทษให้จะมาฟ้า เจ้าไปเลยเจ้าปลอดภัยมากเลย
หอม เออ ขวัญให้อยู่ดีมีแห้ง แต่มาที่เกิดไม่เชื่อแล้วมันทำให้ข้าวน้ำไหลโฮมตั้งแต่นี้ต่อไปมีแต่ความค้ำความคูณแก่ลูกแก่หลานน้ำมันยืนเด้อมันยืนมันยืนมันยืน
มาบ่เท่าเจ้าก่อน
ใช่อย่าถึงเออคนที่จะทองคนเราอย่าถึงถึงถึงทองคนเราถึงไม้ผีเกียรติตายคนเด็กคนตายผู้ใหญ่ไปหาพญาโลกาตั้งแต่นี้ต่อไปเธอเป็นต้นโพโตหุ้ม อยู่น้ำลูกน้ำหลานมันยืนมันยืน
เป็นคันคดคันยู่บ่
เอาหลาย
กินเหล้า ตอนแขนต้องได้กินเลยเนาะบ่กินไว้เนาะ
เออกินแล้วเฮ้ย
เอา
เอาเลย
เอาเฮ็ด
ลูกอีนางขวัญ
มีเงินละเด้อนี่
ลูกอีนางขวัญ
อ่า มาทองวาบเลย
เอาน้ำดิ
แขนก็
น้ำมันดี
ขู่ไปก็แล้วขู่ไป
บ่บ่เอาดอก
ลูกชายมัน
เอาเอามาจับชาวาจับกล้องให้นะ
โกเป็นนี่นา มาไม่ไอ้ละละ
แล้วสิไปผูกอีแม่เดี๋ยวนี้เห็นไหมบ่แม่นผูกเครียดแล้วผมสิผูกไหวไหว
เอาเอาเอา
เออได้ลูก เออขอบใจ
เครียดอะไรบ่ไปละ
ผูกแขน
ไอ้ปู่ ผูกแขนมะ เออเราปูทางนี้เราปูไปทางนั้นเราเลยปูคนเราปูแล้วเราปู
อยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข่จะมี ปีใหม่ฟ้าใหม่นี่ ดีมีแฮงให้มันยืนตุ้มไอ้ตุ้มน้องตุ้มลูกตุ้มหลาน คือบ้านกลางเมืองมันยืนมันยืนเลย โอ้ลูก
จะไป เอาได้มาลำหลัง
เอาเหล้าให้เอาเหล้าให้ผู้เฒ่าเลยดูเออกินเหล้าเลยสิ
โอ้กินหมด
กินหมดโอ้
กินเบียร์ก็กิน
ยังเป็นบ้าอยู่เนาะ
กินหลายบ่ได้
ยังเป็นบ้าอยู่ดิ เมียน้อยเอาบ่เมียน้อยเอาบ่เมียน้อย
บ่คานเลี้ยงผู้ใหญ่เอา
เมียน้อยเอา เออเอาเมียใหญ่เนาะเอาเมียน้อย
เออมันจะบ่ได้เลี้ยง
เอาไปเที่ยวที่มัดแขนเอานี่ เอาเปล่าเด้อเอาเอาเนี่ยเสือแม่
เอาเอาเอาเหล้าขาวหลายๆเลยแม่
เย็นไม่
แน่แม่
เอามาและบอกนั่งเด็ก
เอาหลายๆรถเลยให้ล่านะ หลายๆรถ
ไปพักละ
เออนี่นะให้กว่านี้ดีกว่าเข้า อันนี้ก็คือเงินคือคำพันเด้อเรานี่ก็ได้
เอาเอาเงินซื้อเนาะ
ได้หลายๆคือคำพันละ แข็งแรงเข้มแข็งสู้มันทำรวยเงินคำ
อ่าเถอะ
น้อยผูกหมดเลย
ร่ำให้รวย
ข่าวแล้วระดำบัดเนี่ย
รับให้ได้เงินตื่น ตื่นให้ได้เงินแสนมาสละ
แบ่งเงินได้แก้วมีโซ่เออ
ใส่ลูกให้หลานเด้อ
มามันแข็งก็
อ่ะก็ลามอะไรจะมา